กินทั้งตัวเลยไหมครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราได้น้องปูนิ่มมานะครับนี่น้องต้องจับน้องเบาๆนิดนึงนะครับน้องปูนิ่มแบบนี้เลยนะฮะทั้งหมด4ตัวด้วยกันนี่ สวยๆเลยน้องปูนิ่มนะจ๊ะน้องปูนิ่มนะ จ๊ะเอ๋พี่ๆ <laughs> สามสหายของเราครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ปรุงรสด้วยฝาเขียวน้ำมันหอยนะครับมาชุบแป้งทอดนะครับ คลุกเคล้า แล้วก็จะเอาไปทอดจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ด น่ากินเวลา จุกๆเหมือนเดิมจ้า สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินวันนี้ครับทุกคนเราได้เมนูของทอดมานะครับเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมน้องปูอุ้ยยังมีควันอยู่เลยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะน่ากินมานะฮะ ก็ได้มาเป็นปูนิ่มทั้งหมด3ตัว4ตัวด้วยกันนะครับนี่ อ่ะ น่ากินมานะฮะ ไม่แพงนะครับ4ตัวนี้เป็นปูนิ่มนะทั้งหมด300 บาท4ตัวนะก็ไม่แพงนะเพราะว่าเวลาเราไปกินตามร้านอาหารปูนิ่มทอดกระเทียมนะก็คือจะราคาสูงมากวันนี้เรากินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของเรา เราจะไม่ยอมกินของคนอื่นอีกแล้วหลังจากที่เราเสียใจกับการกินหอยนางรมและน้ำจิ้มแบบมันไม่อร่อยเท่าไหร่แล้วก็มีซอสพริกนะครับแก้เลี่ยนแล้วก็มีผักชีแล้วก็มีแตงกวานะครับกินกันเลยมะ มี2ตัวที่ทอดทั้งตัวแบบนี้นะครับมี2ตัวน้องปูนิ่ม ก็คือน้องจะแบบยุบยาบนิดนึงนะฮะยุบยาบนิดนึงแต่ว่าน้องน่าอร่อยมาก หมักนัวดีจังเลยอ่ะ <laughs> จิ้มซีฟู้ดครับ เข้ากัน อร่อยเลย กรอบๆ ปูนิ่มเนี่ยเขาจะกินได้ทั้งตัวฮะ มันก็เลยแบบ มันไม่เปิด ซอสพริก กระเทียม กระเทียมเจียว อร่อย กินทั้งตัวเลยไหมครับ ทุกคน เห็นไหมฮะ มันยังมีควันอยู่เลย ข้างในขาวๆอุ้ยแบบนี้ไม่ต้องไอ้นี่ดีกว่าไม่ต้องผ่าท้องดีกว่า ทอดทั้งตัวแบบนี้เลย น่ากินกว่า ขาวๆยังมีไข่อยู่เลย อร่อยมาก อร่อยจริง มีเนื้อมีไข่ อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดฮะ ตามด้วย กระเทียม ราดอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อยนึง จุกมาก ข้างในยังขาวๆอยู่เลยครับ ซอสพริกก็อร่อยเหนือซอสพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก ก็ขอบคุณนะครับหลายคนเอาไปทำกินตามละบอกว่าได้แบบนี้จริงๆด้วยข้นๆแบบนี้เลยนะครับเราให้สูตรไปแล้วยังไงไปดูได้นะครับ นะครับทุกคน กรอบๆเลยนะ น้องปู ปูนิ่มทอดกระเทียม อันนี้แบบผ่าครึ่งตัว วันหลังไม่ผ่าดีกว่า เนื้อปูมันดีอ่ะมันกินได้ทั้งตัวนะฮะ ใครชอบกินบ้างเหมือนบอกหน่อยนะ กระเทียมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอามาคลุกกระเทียมดีมาก ตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคนน้องปู น้องปู ต้องทำอย่างนี้สิเนาะน้องถึงจะเป็นแบบปู น้องปูครับน้องปู อยากกินทั้งคำจังเลยเดี๋ยวขอเอาพวกแบบอย่างนี้ออกก่อนนะ ขามันอะ มันก็ยังมีความเนื้ออยู่นะฮะมีความเนื้อปู ขาวๆอยู่ข้างใน ขอแบบเต็มปากเต็มคำสักหนึ่งคำ น้ำจิ้ม ทุกกระเทียมจริง ยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ครับมันแค่4ตัวเองอะ ทุกคนครับนี่แหละครับเมนูปูนิ่มทอดกระเทียมโอ้โห ง่ายๆนะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็มันเป็นปูปกติเรากินปูนี่คือมันก็กินเนื้อได้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ปูนิ่มนี่มันกินได้หมดเลย มันดีมากนะครับยังไงก็ไปลองทดลองทำกินกันได้นะครับก็อยากให้กินเมนูอะไรก็บอกกันมาได้มีคนบอกว่าอยากให้กินแซลมอนแบบใส่วาซาบิเยอะๆนะครับ ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาติดตามนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับกับช่องกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กด Subscribe ครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสั่นกระดิ่งติ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับอ่ะ ลาเพียงเท่านี้ครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ